สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไกด์ไลน์ดวงชะตาพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับส่งท้ายปี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยครับธาตุประจำตัวก็คือธาตุดิน เพราะนั้นจะส่งผลให้มักเป็นคนที่มีความคิด มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะท่านจะคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรก็มีการทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอน มีความคิดสุขุมรอบคอบนะครับแต่เป็นประเภทจู้จี้ขี้บ่นคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องต่างๆเป็นประเภทปากร้ายนะครับแต่จิตใจดี นะครับพูดแล้วมักจะมาคิดทีหลังนี่คนที่เกิดวันพฤหัสนี่นะครับนอกจากนี้คนที่เกิดวันพฤหัสบดียังเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย รู้ไปซะทุกเรื่อง ทำได้ทุกอย่าง นะครับเป็นคนที่หาเงินเก่ง ชอบคิดชอบทำชอบหาวิธีทางในการสร้างฐานะนะครับให้กับตัวเองและครอบครัว ในการทำธุรกิจในการประกอบอาชีพต่างๆ แต่ ส่วนใหญ่แล้วเงินที่หามาได้เยอะมันก็หมดไปเยอะเช่นเดียวกันนะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เก็บเงินไม่ค่อยได้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ตรงนี้นะครับการใช้เงินหรือหมดเงินนี่นะครับส่วนใหญ่จะหมดไปกับคู่ครองญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างนะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสต่อมาเรามาดูในด้านที่หนึ่งนะครับดวงในด้านที่หนึ่งเป็นดวงในด้านของการเงิน การเงินตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้นะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี มักจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของเงินทุนในเรื่องของการเงินนะครับจากทางบ้านพ่อแม่หรือมีโอกาสที่ จะมีรายได้จากการทำธุรกิจในเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์อพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมรีสอร์ทหรือแม้กระทั่งนะครับเกี่ยวข้องกับ พวกรถยนต์ยานยนต์นะครับยานพาหนะต่างๆจะให้ผลตอบแทนในทางที่ดีกับตัวท่าน นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงจังหวะที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ให้ความสำคัญในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหรือแม้กระทั่ง การเข้าสังคม ซึ่ง เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีท่านจะได้บริหารจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้มั่นคงขึ้น มีโอกาสนะครับได้รับโชคลาภรางวัลใหญ่ๆ หรือได้รับผลประโยชน์จากบุตรบริวารหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าท่าน หรือคนที่ มีบุตร มีธิดามีทายาทแล้วก็ต้องบอกเลยว่า ดวงในเดือนนี้จะส่งผล ต่อคนรอบข้างของท่านด้วย จะส่งผลต่อบุตรธิดาทายาทของท่านด้วยทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่มีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับในด้านที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ ต่อมาในด้านที่สอง ด้านที่สองเป็นดวงในเรื่องของการงาน การงานก็ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในทิศทางที่ดีขึ้น มีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของกิจการในเรื่องของหน้าที่การงาน สำหรับ คนที่เกิดวันพฤหัสนี่นะครับที่ต้องการมีธุรกิจส่วนตัวมีกิจการเป็นของตัวเองอยากจะเริ่มลงทุนในการทำธุรกิจในการทำกิจการหรือการทำมาค้าขายช่วงนี้นะครับเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีที่ดวงดาวนะครับจะส่งผลให้การลงทุนลงแรงของท่าน ไม่สูญเปล่า ท่านทำธุรกิจกิจการอะไรนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่ามีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าเกิดการเจริญเติบโตนะครับนอกจากนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสท่านจะไปขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหายนะครับตรงนี้เขาก็ให้คำปรึกษา ให้การสนับสนุนอุดหนุนส่งเสริมนะครับในทางที่ดีในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง นะ ส่วนคนที่ทำมาค้าขายก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะครับซื้อง่ายขายคล่อง คนที่ไม่มีงานทำก็มีโอกาสที่จะได้งานหรือโอกาสที่บางคนบางท่านจะได้ออกจากงานหรือมีโอกาสที่คนที่เกิดวันพฤหัสนี่นะครับจะออกจากงานหรือลาออกจากงานเพื่ออะไรเพื่อเริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตของตัวเองเริ่มต้นในการทำธุรกิจการทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นธุรกิจส่วนตัวท่าน นะครับซึ่งก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่จะนำไปซึ่งความสำเร็จจะนำไปซึ่งสิ่งดีๆในอนาคตของท่านนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงาน นะครับในด้านที่สอง ต่อมาด้านที่สามนะครับเป็นดวงในเรื่องของความรัก คนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่ครองแล้ว นะครับมีคนรักแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจกันให้มากๆเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันอาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับน้อยใจกันง่ายๆมีโอกาสได้ทำสิ่งต่างๆให้กับครอบครัวให้กับคน รักนะครับส่วนคนที่กำลังรักษาระยะห่าง บางคนอาจจะค่อยๆขยับขยายห่างเหินกันไปเรื่อยๆ นะครับค่อยๆออกห่างกันไปเรื่อยๆนะครับหรือมีความรักแล้วมันรู้สึกว่าไม่โอเค มันไม่ใช่มันไม่เหมาะสมแล้วแหละนะครับที่ผ่านมาความรักไม่สมหวังนะครับตรงนี้จะมีโอกาส นะครับที่ท่านจะได้เริ่มต้น อาจจะพบรัก นะครับ ครั้งใหม่ นะครับเมื่อท่านปล่อยวางในความรักที่ผ่านมานะครับหรือบางคนบางท่าน ในช่วงที่ผ่านมา เสียความรู้สึกในเรื่องของความรักมาอย่างมากเลย เป็นช่วงที่ตอนนี้ไม่อยากไปทำอะไรแล้วอยากจะพักกายพักใจนะครับตรงนี้ท่านอาจจะไปทำในเรื่องของจิตอาสาต่างๆทำบุญทำกุศลอะไรต่างๆนี่นะครับ สาธารณประโยชน์ต่างๆตรงนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้นหนุนนำส่งเสริมให้ดวงของท่านดีขึ้นชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรักในด้านที่สาม นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ